ันนี้เราเดินทางมาที่จุดหมายที่สองฮะอยู่ที่สม,มุทรปราการมาปลูกกับต้นลำซ้มไซนี้ครับรีบเล่งเครื่องมาให้เลยฮะเดี๋ยวเราต้องไปต่อกันอีกที่หนึ่งอยู่ใ,ใกล้ๆกันนี่แหละประมาณทางจากนี่ไปประมาณที่สิบนาที Destination. I realized quickly when I knew I should that the world was made up of this brotherhood of men, for whatever that means. And so I cry sometimes when I'm lying in bed just to get it all out, but since